ตาหน้านี้กำลังกำลังสั้นๆอยู่แล้วนะครับ นั่นมาเลยแล้วครับผมปรากฏ ออกต่อทัดตี้ออกต่อทัดตี้ นี่ครับปูดำครับผม ปูดำปูทะเลนะครับ
น้ำมาเลย
ที่ตัวนี้อยู่นี่ครับ ย่อ ย่อยโตตัวเดียว อ่านี่สามตัวเลยครับตรงนี้ได้นี่สามตัวเลย ครับสวัสดีครับผม อ่าก็พบกันแล้วนะครับกับช่องคืนถิ่นวิถีใต้ครับ ก็คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆ อ่าไปเที่ยวในบ้างนะครับเที่ยวป่าโกงกางครับ เดี๋ยวเราจะไปไปห้าห้อยชนิดนึงนะครับที่เป็นห้อยห้อยที่อยู่ในเลนนะครับต้องใช้ ความสามารถสักนิดครับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปกับผีเลี่ยมนะครับผีเลี่ยม อ่า เป็นอีกคนหนึ่งครับที่ว่าห้ากินแก๊งนะครับกับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวห้าห้อยกันแล้วกันนู่ แล้วก็ปักเบ็ดปลากดกันครับผม แต่ว่าน้ำกลางวันก็คงจะ ไม่ค่อยแข็งเท่าใดครับช่วงนี้ผีเขาบอกนะครับก็แต่ว่าจะลองปักดูครับผมเพื่อจะได้ตัวกลับมาบ้างนะครับ เดี๋ยวห้อยกันเป็นแบบไหนนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ เดี๋ยวตอนที่ว่าเราเราไปห้าห้อยนะครับเดี๋ยวเราจะปักเบ็ดอ่าทิ้งไว้ก่อนนะครับถึงจะ เดี๋ยวผมจะคอยตัดผาไปชมนะครับ ก็วันนี้ว่างก็ได้ทำคลิปมาให้เพื่อนๆท่านผู้ชมได้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ อ่า บ้านเปียนะครับบ้านเปียอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ก็จริงๆแล้วนะครับอ่าเราไม่ได้ปักน้ำนี่นะครับ พอดีผมอ่าได้ข้อให้ปลาเลี่ยมนะครับปลาเลี่ยมนี่เป็น เป็นเรือเบ็ดทุ่งที่ว่า พูดกันง่ายๆว่าขึ้นชื่อนะครับขึ้นชื่อในอ่าวปากพนังมีประสบการณ์การปักเบ็ดของโซนเปียโซนบางลึกนะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวเขาห้าเขาห้าห้อยทำเหยื่อนะครับ เอาเรื่องอะไรครับ <laughs> เปียเบ็ดตุ้งเบ็ดตุ้งเบ็ดตุ้ง นะครับนี่นะครับก็เจอบรรยากาศการหากินของพี่น้องชาวประมงพื้นบ้านครับ ก็คลิปนี้นะครับก็เน้นห้าเราใช้เหยื่อ อ่าเป็นเหยื่อปลากดทะเลนะครับเพราะว่าในบางจะ เน้นห้าปลากดกันลองดูครับ เพราะว่าน้ำนี่จริงๆแล้วเหมือนที่ว่าผมได้เกินไว้ตอนแรกว่าเป็นน้ำที่ว่า ไม่ใช่น้ำที่ว่าพี่เลี่ยมเขาห้านะครับตอนนี้จริงๆจะเป็นน้ำกลางคืน แต่ว่าผม ข้อครับข้อว่าพาออกมาทำคลิปกลางวันดูสักคลิปเพื่อได้ตัวนะ โอเคครับเดี๋ยวเราตัดภาพไป อ่าเล่บรรยากาศกันเรื่อยๆครับ วิถีชีวิตชนบทบ้านเรานี่มันสุดๆไปเลยครับ ครับก่อนนี้นะครับเป็นบรรยากาศตอนนี้อ่าผมจะถ่ายให้เพื่อนๆนะครับอ่าให้ท่านผู้ชมได้รับชม อ่าตอนที่ว่าตอนปักแบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนตอนมามาดูกันเลยนะครับ ก็ใช้ปลาตองเขียวนะครับทำทำเหยื่อปลากดนะ ก็ลองมาลุ้นมารับชมกันดูครับผมว่าจะพบปลากดทะเลไหมนะครับ โอ้ธรรมชาติสุดยอดไปเลยครับผม เนี่ยเป็นปลาโกงกางครับข้างในนะครับมีหอยหลากหลายสายพันธุ์เลยครับ มีปูสะแม่นะครับที่ว่าสร้างอาชีพให้ชาวประมงพื้นบ้านที่นี่นะครับ ก็เขาจะโละกลางคืนนะครับโละ โละปูสะแม่นะครับ เยอะมากๆครับมีฝูงลิง มีฝูงลิงมี นกนะครับนกหลากหลายสายพันธุ์ครับในป่าโกงกางนะ ครับบรรยากาศสวยๆครับผม นั่นเลย ไปครับเดี๋ยวไปชมพี่เลี่ยมว่าพบช่องสามลูกแล้วครับยังไม่ทันได้ผมไม่ทัน <laughs> ยังไม่ทันได้ลงจากเรือที่ สำหรับคนที่ไม่เคยเดินนี่สุดยอดเลยครับผมป่าโกงกางนะ
อ่าปอปออยู่ตรงนั้น
ฮะ
ไว้อ่าปอเปียวอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่เลี่ยมไว้ห้าพบว่าห้อยอยู่ไหน ไหนวะ ไม่เคยห้าเนี่ยไม่พบจริงไง อ่าพบเร็วพบเร็ว นี่ครับท่านผู้ชมครับ นะครับมันจะมีเป็นหลุมอยู่นิดหนึ่งครับผม
อืมเกิดกันนะ อืม
โอ้
มาไปตรงนี้เราตรงนู้น
นี่นี่นี่
อืมตรงนี้นู้น
โอ้นี่ตาเทปจริงนี่ปันนี้นะ นี่ห้าไม่เป็นไม่รู้เลย
อยู่เยอะแท้นะ
อืมนิดเดียวเองเรียวนี่ครับ แหล่นะครับ แหล่ยุ่งกับผมยุ่งเป็นหมื่นเป็นล้าน <laughs> โอ้
ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวน้อย
โอ้สุดยอดสุดยอด
ตรงนี้ตรงน้อยเดี๋ยวอยู่ตรงนี้รู้สึก
เย้
ลืมแล้ว เดี๋ยวต้องช่วยออกมาก่อน
มันบางเลี่ยมเลยบางทีนะ
มัน เดี๋ยวเราเล่นหมดเลยนี่ต้องต้อง
นี่ครับนี่ครับนี่สุดยอดจริงครับ ผมไม่จะเห็นนักลูกที่นี่แกแกเห็นแล้วแกเดินขึ้นมาจากเรืออีกแป๊บนึง
อืม นี่เดี๋ยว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 นี่ต้องรู้อ๋อนี่
อันนี้ลุงแล้วลุงแล้ว อ่าครับผมเลยนี่ครับมันอยู่แค่ๆกันนี่ครับนะ โอ้สุดยอดสุดยอด
มันต้องอยู่ต้นได้แง่งก็ดู ขึ้นมาบนนู้นตัวนู้นได้ตัวนู้นสัก
บนนี้
อ่าต่างกัน
ไป
ดินเปียกแรงกับเรา
หาหนูพบเนื่องแล้วครับ อยู่ตามรากงกลางนะห้อยชนิดนี้นะ ก็แต่ละพื้นที่ลองคอมเมนต์มาคุยกันนะครับว่า เขาเรียกห้อยได้กันนะแถวแถวแถว ถ้าเกิดว่าฟังฟังเลวันออกบ้านเรานะครับภาคใต้ฝั่งตะวันออกนครศรีธรรมราชก็เรียกห้อยกันครับ ถ้าเป็นฝั่งอันดามันก็ลอง ลองคอยมาเม้นกันดูครับผมว่าเป็นห้อยได้นะ หาหนูพบแล้ว โอ้ แต่สั้นนะคิดนะครับพอดีกันสั้นอยู่ในเรือผมไม่ได้เอามาเด็กแต่เดียว เดินขึ้นมามือเปล่า อ่ะมุกเก็บพบเลยแล้วครับพบเลยแล้ว ได้แล้วหนึ่งลูก
นั่นเลย เล่นในฐานะเดียว
<laughs>
ผมมาตาเนี่ยต้องคิดเรื่องมาตัวมาเนี่ย
อ๋อหนูพบแล้วครับหนึ่งตัว
เป็นว่าก็
<laughs> บางทีอยู่ข้างเท้าเรานะครับแต่ว่า ถ้าพิษเลี่ยมนิดเดียวก็จะมองไม่เห็นนะครับห้อยชนิดนี้มันไม่ได้ตั้งอยู่บนผิวดินนะครับ มันจะฝังตัวอยู่ถึงมันจะ มีช่องหาปากอยู่นิดเดียวครับ เพื่อหากินตอนน้ำขึ้นนะครับ นี่ครับตอน แต่ตอนโกงกลางตอนตอนในถ้ำครับ สมบูรณ์มากๆครับนะป่าโกงกลาง ปากนั่งนะครับนครศรีธรรมราช
ยุ่งต้นบุญ
แต่ถ้า มันดังดังว่าเบื่อนอยู่เลยเลยเรื่องยุ่งปากนั่งนี่ <laughs>
ผมมาไล่รบเลยกันในตัวนี้
อันนี้ผมอ่าผมพบเองหนึ่งตัวนี่เท่าวะ
ฮะ
นี่นี่นี่ครับผมพบเองหนึ่งตัวเลย นี่ครับผมผมได้แกงเลยนะครับนี่พบเองหนึ่งตัวเลย เห็นแวบๆเลย
หาเมียได้แล้วนั้น
อืม นี่ผมพบเองหนึ่งตัว
หาเมียได้แล้ว
อ่า อืม ฮะพบเร็วกันผมเลยเนี่ย นี่ครับ
ผมมาต้องการรบเลยตัวนี้ต้องมันบาง
<laughs>
บางคนมาแป๊บเดียวได้เป็นร้อย
สนุกสนุกครับผม ครับรากกงกลางช่วย
ตรงนี้ต้องตัว
พอไปแล้ว
ต้องตัว ประมาณตัวนี้ทำตายได้ได้นะ
ครับ อืมไม่กันห้าได้กันห้าได้นี่
มันไม่ต้องเสียเวลาวิ่งเรื่อง
มันมัน
เราว่าแจ้งมาจากจังหวัดมา
นี่ครับมัน จะอยู่โซนแบบนี้นะครับ จะอยู่เป็นจุดๆครับผมไม่ได้อยู่ถั่วนะ ก็ชาวชาวเล่ <coughs> เขาก็ มีประสบการณ์ในด้านการห้า ถึงก็ ว่ามันจะอยู่ในโซนพื้นที่ตรงไหนนะครับ นี่ครับ นี่ครับเจออีกหนึ่งตัวนะครับ ก็มันมือสักนิดนะครับเดี๋ยวพี่ๆนานาครับ เนี่ยครับ เหล่ยุงจังวู้ครับ ไหนครับมันอยู่ครับ นิดเดียวนี่ครับมันอยู่
นักชอบไม่ต้อง
นี่ครับ
มันเป็น
นี่นะครับ สุดยอดเลยครับ วัตถุดิบจากธรรมชาติ เนี่ย พบตรงแล้วครับผม มันจะเบียดรักตรงกลางอยู่นะ นี่ครับผม
ว่าเบ็ดนั่นนะก็มีหน้ารุ่นเลยนะก็เลย
<laughs> นี่ไม่พื้นเลยครับผมถ้าเบ็ดปลาไม่กินนั่น เราได้ห้อยแล้ว เนี่ยครับ พบตรงนี้สองตัวนะครับติดติดกันเลยครับแต่ก็อยู่ข้างเรือนะครับเดินไปทางไกลเลยแต่เดียว อ่านี่พบตวงแล้วครับพบตวงแล้ว
อยู่ทางเดียว
นี่ยืนอยู่ตรงนี้นี่ครับอ่านี่ตวงแล้วสองตัวเลยอยู่ตึงกันเลย ครับนี่ไอ้ไอ้สองสองตัวนี้ตั้งไว้ก่อน นี่ตัวนี้อยู่นี่ครับ
อยู่นี่กันเนี่ย
ย่อ ย่อยโตตัวเดียว อ่านี่สามตัวเลยครับตรงนี้ได้ตรงนี้สามตัวเลย ทีนี้ตรงนี้ตัวละนี่เห็นไหมครับ นะครับมือผมเปื้อนดินนะครับ แรงมากสักนิดนะครับคลิปนี้
เรียกปากเพื่อน
โอ้ยยะตัวเดียวเลยล้มพี่น้องเออ อืม ชาบเต่ากว่ามือไปเลยเตี้ย เอานี่มัน เลยทีครับท่านผู้ชม สุดๆไปเลยตัวนี้ อืม สี่ตัวเลยสี่ตัวแล้วตรงนี้สี่ตัวแล้วตรงอย่างเลยตรงอย่างเลย อืมมันจะเป็นให้ไกลเลย <laughs> อยู่ตึงตีนเลยครับอืมต้องแล้วอืม เลยครับเพื่อนๆท่านผู้ชมครับสุดยอดเลยครับผม อ่ะมันอยู่เป็นโม่ว่าเลย เนี่ยครับในนี้ได้ตึงๆเลยครับห้าตัว เนี่ย เนื้อผ้าตัวอยู่ทึ่งๆกันเลย สุดยอดสุดยอด ยุ่งจังแต่วะยุ่งสุดๆเลย ครับก็ตอนนี้ก็ ผมได้นั่งพักเหนื่อยอยู่ที่เรือแล้วครับ <laughs> สุดๆกับเดินป่าโกงกางนะครับ ยุงเยอะมากครับผม ก็ตอนนี้เดี๋ยวรอพี่เลี่ยมนะครับรอนายพรานของเราครับผมเดี๋ยวแกกำลัง อ่ากำลังห้าอยู่นะครับเดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวค่อยมาถ่ายห้อยรวมให้ได้รับชมกันนะครับครับตอนนี้เราก็มาถึงเรือกันแล้วนะครับสองคนพี่เลี่ยมนะ ครับนี่ครับห้อยเดี๋ยวล้างห้อยให้ ได้ไล่ตัวเลยครับผม แป๊บเดียวนะครับค่าเวลาช่วงที่ว่าเรารอดูเบ็ดกันนะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายแขๆดู นี่เป็นห้อยห้อยกันหรือห้อยเล็บเล็บควายนะครับ สุดยอดครับผม ตัวใหญ่นะครับเนื้อเยอะนะครับ อืมน่าเลยน่าเลย นี่นะครับ ห้อยกันห้อยกัน ครับนี่มีพระเอกของปลากงกลางมาโชว์ตัวเลยครับผม นี่นะครับลิงสะแม่นะครับ
ทำไม่ว่าก็มีไปงาน
ความสมบูรณ์ของปลากงกลางปากพนังครับ
ไม่ได้ไปเที่ยวงานทับกับพวกตายแล้ว
อ่าดูเร็วดูเร็วดูเร็ว
เจ้า ก่อนนี้ตึงปากนั้นก็น้อง
นี่นะครับ ลิงเยอะมากครับผมลิงธรรมชาตินะ ยุงกระจังครับ <laughs> ยุงนี่มากกว่าเพื่อน
เราไปที่มันน่าเพียรก็พูดเจ้า ตั้งแต่เจ้าทุกคนทุกคน
เรือพีพีนานาที่ปากพนังนะครับ ได้มาเจอเขากำลังหาห้อยนะครับทำเหยื่อเบ็ดราวนะครับ นี่นะนี่เนี่ยห้อยมาเลยดิ เนี่ยห้อยเจดีย์มันเราเรียกห้อยเจดีย์นะ นะครับภาคอื่นใครเป็นเรียกห้อยไรก็ลองเม่นมาดูครับผม เลวันตอกนะหมูก็เรียกห้อยไรนะ
นู่นไหนย้อน
เฮ้ยต้องการ ตัวอย่างเลย
นี่นะครับ
นั่นเนี่ยรักไว้
ก็ยังว่าควัน
รักไว้
อืม
ไว
มั่งรักไว้จนไหน
นี่นะครับ
มาลักกวาดมางอที่ก่อน
ตัวใหญ่นะครับกินได้นะครับกินได้เหมือนกันครับ
จะตู้นี่ จะตู้จังนั้นหัวตั้ม
ฮะ
จะตู้นี่
สุดยอดเลยครับ
แต่ไอ้ลูกแย่นู่นมันเอาข้าวๆนะ
วิถีชีวิตของชาวประมงพื้นบ้านนะครับ
อ่า มาตานี่ถึงนาแม่งเราไปเดินเราไป กูไปทางนาแม่งเราไปออกไปแล้ววันนี้จัง
เต็มเลยเต็มเลยครับผมนี่ใส่ชอบอยู่
มันเล่นเยอะ
นี่ครับ
เนี่ยย้อนมีจัดเองว่า
ไหนชอบใส่ชอบไหนย้อนเต็มเม็ด ได้ได้ไม่เป็นเห็นเห็นเห็นชัด เป็นชอบชอบเลยครับผม อันอย่างห้ากันต่อเลยนะ
ครับอ่าเลยครับ
นี่ห้า
อ่าไหนหน้าเม็ด
ที่ไหนครับ
อ๋อครับครับ
อ่าอ่ารักชอบ
รอบมัน
ครับก็ตอนนี้เราก็กำลังดูดูเบ็ดอยู่นะครับ แต่ว่าก็ที่ผมยังไม่ถ่ายก็เพราะว่า ยังไม่มีปลามานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว หลังจากนี้เดี๋ยวจะถ่ายให้ได้รับชมเรื่อยๆครับผม ครับก็ตอนนี้เราก็ได้ออกมาถึงหน้าเลแล้วนะครับ เรายังไม่ได้เจอปลากดทะเลที่นะครับ
ไปไหนวะ
มันมันเม็ดน้ำนะกลางวันนะ ป้าเพื่อไม่เอาบรรยากาศชมธรรมชาติ น้ำแห้งมากๆเลยครับผม ถึงน้ำก็ไม่ไหลด้วยครับ ก็ตอนนี้เรายังไม่ได้เจอยังยังไม่เจอปลากดทะเลที่นะครับ ยังไม่ได้เจอปลากดที่ครับผม น้ำแห้งมากๆครับปลายังไม่กินเลยครับผม ก็ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆครับผม ก็ตอนนี้พี่เลี่ยมบอกว่าเบ็ดนี่คงจะไม่ได้ตัวแล้วนะครับ แกเห็นเรือที่เลนนะครับ เป็นเรือที่เลนนะครับเดี๋ยวเรือจะวิ่งแห้งเลยครับผม นะครับ เรือจะวิ่งเป็นเลนนะครับ ไม่มีน้ำนะ โอ้ย ครับนี่มีมันไม่มีน้ำเลยนะครับ มีแต่เลนแต่เรือวิ่งได้นะครับ พอดีพี่เลี่ยมแกบอกว่าเจอคนรู้จักกำลังที่ที่กระดานที่เลนนะครับห้าปูนะครับ แกก็จะพาไปชมนะครับ เดี๋ยวมาชมกันครับผม ได้ปูปูได้ตัวไหม
โอ้
แม่ข้าวข้าวมา ออกตัวทัดตี้ออกตัวทัดตี้ <laughs> โอ้ยยาสุดจัง มาเลยมาเลยมาเลย โอ้
นี่
จังเลย
ฮะ
จังเลยปู
โอ้
นี่กิโลนี่หลายๆตัวพืชเลยนะปูนะ
ลากเรือพร้อมกันนะเต็มแต่เดียว
ตัวเหลือได้
นี่ครับปูดำครับผม
เออรับ
ปูดำปูทะเลนะครับ
มาปักปลากดไหน
เออ
น้ำมาเลย มากินตัวเดียว
สุดยอดสุดยอด เนี่ยผม ก็เป็นปูที่เล่นนะครับ
ช่องดองไม่มีบ้างอ่ะ
ปลาดุกอะดุกเล่แดงไหม
ฮะ
ลูกนี่ไม่
ช่องดอง
ไป
อืมได้หลายตัวได้หลายตัว อันนี้แต่คุดไหนรู้เหรอ ว่ามันนอนอยู่
ล่วง ล่วงในลูก
อ๋อมันอยู่ลึกไหม
ก็ลึกก็ลึกแต่ว่าลึกไม่มาก
อืม
เป็นค่ายแก้ปุ๊
ไม่จริง
บ้านพี่ตุ้มบางนี่ ไอ้ว่าได้
นานมาต่อครับ
อ่า ตั้งแต่กลับมันนี่
อืม
วันกัน
อ๋อ พี่เลี่ยมที่เป็นมาถึง
ที่เป็นแต่ไม่ขายรถ
ไม่ ไอ้
ไม่ครั้ง
ได้มา
ฮะ
ได้มาเนี่ย
นี่เป็นกระดานทีบเล่นนะผมจ่ายจ่ายหัวเข้า
ไม่กินเลย น้ำมันไม่แรงไม่เดิน
หัวเข้าหนังนะครับหนังแล้วก็จ่ายอีกอีกเท้าหนึ่งที่ไปนะครับ มาชมอีกหนึ่งอาชีพนะครับอาชีพที่ ทีบเล่นครับ โอ้สุดยอดครับผมแปลกๆด่านนี้
เด็กไม่
ไม่เลยเดี๋ยววะ
ยา
อ่าติดจริงติดจริงอ่านี่ได้ตัวแล้ว นี่นะปลากดทะเลครับผม มีตัวครับมีตัว ก็ถือว่ายังไม่แห้วนะครับมีตัวได้พบสองตัวเลยนะครับ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับอืม ยอดสุดยอดสุดยอดตัวนี้ตัวใหญ่ครับผม อืมตัวเป็นโลตัวเป็นโล มีตัวแล้วครับมีตัวแล้วประสบความสำเร็จกับคลิปนี้ มีตัวมีตัว บรรยากาศสวยมากๆครับผม ในบางนะครับวิธีหากินปักเบ็ดตุงในบางนี่คือ ถึงปลาไม่กินก็ครับได้ชมธรรมชาติถ้าเกิดว่าท่านผู้ชม อ่ามาอีกหนึ่งตัวครับผม มาอีกหนึ่งตัวเลยล่ะครับผมถ้าท่านผู้ชมได้ชมได้เห็นธรรมชาติแบบว่าไม่ได้ผ่านกลองไม่ได้ผ่านกลองแบบนี้นะครับ สุดยอดเลยครับผมบรรยากาศดีมากๆครับดูคันข้างหน้านี่นะครับห้วยห้วยนะครับ กำลังสั้นอยู่เลยตรงปลาตรงติดแหน่เลยครับผม นะครับคันนี้นะครับ นั่นมาเลยแล้วครับผมปรากฏ นี่ครับ นี่ถ้าช่วงข้าวข้าวน้ำนะครับตรงเพลินน่าดูเลย อ่ามาตรงแล้วครับผม ได้มาอีกหนึ่งตัวแล้วครับผม เอาได้มาตัวนึงแล้วผมเปิดกล้องไม่ทันเลยแต่เดียวนะ ได้มาตัวนึงแล้วครับผมปลากดทะเลนะ ปลากดทะเล อันนี้ขันหน้านี่ติด นี่ครับ คันคันคันล่างเบือนนี่ติดครับผม ฉุนไว้ว่าเลยอย่างเดียว
ลมพัดตุ้งไว้
ฮะเนี่ย มันปลามั้งวะ แต่ที่ปลาปลา
กันนะ
ปลาปลาปลา นะครับคันล่างเบือนปลาผมมาเห็นไหม
มานึกถึงว่ากินแต่บ้านเพื่อนครับ
<laughs> โอเคนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็ถือว่า
วันนั้นวิ่งไปไกลทำไม
ประสบความความสำเร็จนะครับ ถึงแม้ว่าปลาจะได้ไม่มากแต่ก็ได้นะครับ รวมกันกับห้อยที่เราไปห้ากันมาก็ถือว่า ได้กับข้าวเลยครับผม ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ครับก็ตอนนี้เราก็มาถึงท่าเรือที่บ้านเลยนะครับ ตอนนี้ปลากดก็ได้มาประมาณห้าหกตัวครับ ถือว่าพลาดเลยครับผม นี่ถ้าน้ำได้ดีๆนะ ปลากดขี้ลิงปลากดทะเล โอ้สุดยอดเลยครับผม นี่ครับอยู่ทำอยู่กับธรรมชาติก็หากินธรรมชาติแบบนี้ถือว่า มีความสุขเลยครับ
เราอยู่ข้างบ้าน
นั่นเลย โอเค ครับก็นี่นะครับเป็นผลงานของ อี พี นี้ครับก็ อ่า ห้อยก็ได้มาพอสมควรครับอ่าปลากดก็ได้มา ปลาไม่ค่อยกินนะครับก็ถือว่า ก็ถือว่ายังได้มาบ้างครับผมพอน้ำแห้งมากๆนะครับกลางวันพอดีช่วงนี้พี่ก็บอกว่าเขาปักกลางคืนนะแต่ว่าผมก็อยากทำคลิปให้อ่าท่านผู้ชมได้รับชมครับก็ขอให้แกพามาก่อนนะครับกลางวันเพราะว่าพอว่างถึงก็ อยากจะทำคลิปนะครับ ก็ถือว่าได้ชมบรรยากาศของป่าโกงกางที่ปากพนังนะครับไอความสนุกสนานครับผมได้กับข้าวด้วยครับผม ก็ อี พี นี้ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม อ่าผมน้องโตช่องคืนถิ่นวิถีใต้ก็ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ